ปีจอเด่นที่สุดต้องยกให้เรื่องนี้นะครับความซื่อสัตย์ความจริงใจ แล้วก็จิตใจที่อบอ้อมอารีเนาะสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้สึกได้ก็คือสุนัขนะครับเวลาเรามองตามเขาจะมีความจริงใจ เวลาเรารักใครเนี่ยรักจริงเนาะและอีกสิ่งหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์นะครับความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของสิ่งดีๆ ที่จะนำพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคนปีจอได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งถ้าหากคนปีจอขาดก็คือเรื่องขาดคุณธรรมนั่นเองถ้าหากคนคนนั้นขาดคุณธรรมไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมักจะทำให้พลังงานของคนปีจอนั้นด้อยลงด้อยคุณค่าลง แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเสริมพลังงานให้โชคของคนปีจอนั้นมีโอกาส มีคนมาสนับสนุน คนเอางานดีๆมาให้ มีคนเอาโชคดีๆมาให้ นั่นก็คือโอกาสของคนสนับสนุนคนปีจอเนี่ยถือว่าเป็นนักษัตรที่เป็นธาตุดินนะครับ ก็ส่งเสริมด้วยพลังงานที่เป็นธาตุไฟ ก็แนะนำหาพลังงานที่เป็นสีแดงๆ เช่น หน้าบ้านเปิดไฟไว้ตอนค่ำคืน หรือแม้กระทั่งวางพลังงานที่เป็นโทนสีแดง สีชมพู สีส้ม ไว้หน้าบ้านเส้นวางส้มจี๊ดไว้ใกล้ประตูวางดอกกุหลาบปลูกต้นไม้ที่สีสันที่เป็นโทนพลังงานธาตุไฟก็สามารถกระตุ้นโชคทำให้ปีจอนั้น เดินไปไหนก็มีแต่โอกาสดีๆ เข้ามามอบให้ชีวิตเขานั่นเองครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ